ไสยเวทของไทยมีหลายแบบหลายชนิด ซึ่งสรรพคุณก็แตกต่างกันไป แต่ถ้าเป็นประเภทเสกสิ่งของใส่ดวงจิตให้มีชีวิตนั้น มีอยู่ประเภทหนึ่งที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักกันดี หุ่นพยนต์คำนี้มาจากคำว่าพยนต์ แปลว่าสิ่งที่ผู้ทรงวิทยาคมปลุกเสกให้มีชีวิตขึ้นมา เป็นรูปหุ่นจำลองของคน สัตว์ เทวดา ยักษ์ หรืออะไรต่อมิอะไร โดยอาศัยหลักการว่าอยากได้รูปร่างยังไง ให้ทำหุ่นแบบนั้น หรือชนิดไหนตามแต่ต้องการจะใช้หุ่นพยนต์ ประมาณว่าให้เหมาะสมกับงานที่จะใช้ไปทำ หุ่นพยนต์นั้นมีอานุภาพในด้านการปกปักรักษา คุ้มครอง คุ้มทรัพย์สิน ให้รอดพ้นจากสารพัดภยันตราย ทั้งจากมนุษย์และอมนุษย์ ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นพรายกระซิบ บอกเหตุ เตือนภัยที่กำลังจะมาถึง รับเคราะห์แทนเจ้าของ บอกโชคให้ลาภ เรียกเงิน เรียกทอง เรียกทรัพย์ เสี่ยงดวงพนัน ป้องกันคุณไสยและอัปมงคล ไล่ผีเร่ร่อน ช่วยทำมาค้าขาย เรียกคนเข้าร้าน